สวัสดีค่ะบอสัสดีค่ะวันนี้เราจะประชุมกันเรื่องแทนของปีหน้าค่ะซึ่งปีหน้าเนี่ยเราจะฮัลโหลครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้แหละครับครับสวัสดีครับพรีดีผมมีนัดกับลูกค้าครับขอตัวก่อนนะทุกคนถึงจะเป็นคนเก่าคนแก่ก็จริงอะจะททำแบบนี้มันก็เกินไปปุ๊บว่ะปประชุมกันต่อดีกว่าค่ะ บอสคะตรงที่ประชุมอะค่ะฉะนันว่าคุณมอนเขาต้องตั้งใจแน่แน่เลยอะคะ่ะเราจะจัดการกับเขายังไงดีคะไม่ต้องหรอกบอสคะแต่ว่าเราเองก็อยู่กับบริษัทเรามานานอะเราจะหาเรื่องเขาเพราะเรื่องแค่นี้หรออ๋อบอสคะอันนี้เป็นเอกสารที่ทางฝ่ายบัญชีส่งมาให้บอสเซ้นนะคะน่าจะเป็นของผู้จัดจการมอนเบิกสามแสน แต่ไม่ได้ทำเอกสารเบ,บิกอะไรนะคะฉันยังไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมเขาทำตามขั้นตอนเหมือนคนอื่นไม่ได้เนี่ยช่างมันเถอะให้เขาเบิกไปแต่บอสคะฉันโทษเห็นเขาทำแบบนี้กับบอสไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะใจเย็นก่อนแค่ตอนเนี้ยังไม่ถึงเวลาลวของเราเท่านั้นแหละเออ๋อขอโทษด้วยนะคะพอดีว่างวันวนี้คุณปอบไม่ค่อยสบายคะ่ะจะมาแชร์นิดนึงนะคะไม่ค่อยสบายเหรอ รูกแม่ผมรอมานานแค่ไหนแล้วเวลาของผมเป็นเงินเป็นทองนะคุณชั่วโมงกว่าแล้วไปบอกหัวหน้าคุณด้วยนะว่าใช้ไม่ได้เลยไม่มีใครเขาอยากทํางานกับคนมาสายหรอกนะครับเดี๋ยวเวลาขอโทษด้วยนะคะที่มาสายเป็นลูกค้าแต่มาสายเหรอไม่มีใครเขาอยากร่วมงานด้วยหรอกนะครับพิจารณาตัวเองใหม่ด้วยบอสคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคือว่าทางคุณป๊อปว่าคะ่ะบอกว่าจะแบกริ์ทงบริษัทเราอะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดคุณมอนเป็นคนดูแลงานนี้อยู่ใช่ไหมก็ใช่ค่ะบอสก็เขานั่นแหละค่ะที่ทําให้คุณป๊อปไม่พอใจอ่ะอย่างนี้ไมชกจะหนักข้อคือทุกวันแล้วนะคะบอสผู้จัดการคะพวกเราทํางานอดหลับอดนอนกันมากแล้วก็คาดหวังกับโปรเจกต์นี้มากถ้าเขาแบกดิดบริษัทเราเท่ากับเราทํางานฟรีเลยนะคะครองค่ะค่ะช่างหัวแม่งมัน ุณจะสนใจอะไรตั้งหนาวไว้ลูกค้าห่วยๆประเภทนั้นนะ่ะหาใหม่ก็ได้ลูกค้าเรามีตั้งเยอะลูกค้าส้มตีนแบบนี้คุณไม่ต้องไปแคร์ไปแคร์มันทําไมวะคุณมอนคุณรู้ไหมว่าคุณป๊อปเนี่ยเขาสําคัญกับบริษัทเรามากแค่ไหนคุณโดนไล่ออกแหละผมไม่สนใจหรอกนะว่าลูกค้าคนนั้นจะสําคัญแค่ไหนมันก็แค่ลูกค้าห่วยๆอะ่ะแต่คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมผมอยู่ที่นี่มานานกคุณสิบปีอีกอายุยังน้อยจะรู้อะไรวะคุณดูเองแล้วกันว่าที่ผ่านมา คุณยักยอกเงินบริษัทไปเท่าไหร่ทําอะไรไว้อยากคิดว่าคนอื่นไม่รู้เข้าใจผิดแล้วผมไม่เคยยักยอกเงินบริษัทผมรักบริษัทนี้ที่สุดส่วนที่ผมด่าลูกค้า,มาเมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นมันเป็นอารมณ์ขันของผมอย่างนั้นหรอรู้ไว้ซะว่าทุกคนเนี่ยเขาทนกับคุณมานานละไปแก้ตัวที่ชั้นศาลเอาละกัน